ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ปราศัยครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปี โดยในวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อช่วยหาเสียงนายสราวุธเพชรพนมพร ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกอบจอุดรธานีในการหาเสียง พร้อมขนแกนนำพรรคเพื่อไทยจำนวนมากมาช่วยปราศัย ด้านมวลชนแห่รับฟังแน่นนับหมื่นคนค่ะ ทันทีที่นายทักษิณชินวัตรเดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติอุดรธานี เพื่อขึ้นเวทีปราศัยช่วยหาเสียง มีมวลชนคนเสื้อแดงและประชาชนมารอให้การต้อนรับแน่นสนามบิน โดยมาพร้อมกับดอกไม้สีแดง ซึ่งเป็นดอกกุหลาบ พร้อมป้ายข้อความที่เขียนไว้ว่าคิดถึงอดีตนายกทักษิณและมีเสียงตะโกนดังลั่นแสดงความคิดถึงและความรักให้แก่นายทักษิณชินวัตร หลังจากนั้นนายทักษิณเดินทางไปยังวัดศรีนคราราม เพื่อขึ้นเวทีปราศัยแก่พี่น้องประชาชนที่มารอรับฟังอยู่ร่วมหมื่นคน โดยทันทีที่นายทักษิณขึ้นเวที ประชาชนต่างแสดงความยินดีที่ได้มารับฟังปราศัยอีกครั้งในรอบ สิบแปด ปี โดยเนื้อหาการปราศัยได้บอกความคิดถึงแก่พี่น้องประชาชนที่ไม่ได้ขึ้นเวทีมานาน พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีการครอบงำนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร รวมไปถึงมีการฝากไปถึงพ่อค้ายาว่าขณะนี้ทักษิณกลับมาแล้วอย่ามาให้เห็นหน้า รวมถึงแสดงความมั่นใจให้แก่พี่น้องประชาชนว่าจะสามารถขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทได้
แท้จริงครับ นี่คือนาทีที่ไม่มีใครนึกว่า จะมาถึงแต่สุดท้าย สวัสดีครับ เกิดฮอดพี่น้องคนอุดรหลายเด้อ นี่ สิบแปดปี เพิ่งจะได้ปราศัยวันนี้ครั้งแรก ปราศัยที่อุดร เมืองอุดรที่บอกว่าเป็นเมืองหลวงเสื้อแดง พี่น้องครับ จากไปสิบแปดปีนี่รวยขึ้นยังครับ วันนี้เนี่ย ผมอยู่เมืองนอกสิบเจ็ดปี ที่อยู่ได้เนี่ย เพราะว่า ยึดหลักธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า
รวมไปถึงการเล่าย้อนไปถึงสมัยที่ต้องลี้ภัยไปอยู่ที่ต่างประเทศ
รู้จักจิตปล่อยวาง ไม่ไป
และการพูดถึงบุตรสาวอย่างนางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ลุ่มหลง แต่ถ้าไปเห็นอะไรก็จะพยายามนึกถึงประเทศไทยและคนไทยตลอด
ทั้งนโยบายต่างๆของรัฐบาลและการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
ที่ มาที่เนี่ย ก็ เอาพูดเล่นก่อนแล้วก็ค่อยพูดจริง สิบเจ็ดปีไม่รู้ว่าได้กลับเมื่อไหร่ แต่ในใจคิดอย่างเดียวว่า กูต้องกลับ ตอนนี้ผม กลับมาประเทศไทย
พร้อมกันนี้นายทักษิณยังยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ปราศัย
มีเงินเดือนเจ็ดร้อยบาท ค่าคนชรา
และไม่จำเป็นต้องซ้อมหลังจากนี้เพราะเชื่อว่าจะใช้ความจริงใจในการพูดคุยกับพี่น้องประชาชน
ค่าเบี้ยคนชรา แล้วก็ วันนี้ ศราวุธหรือป๊อปเรานี่แหละ
อ่า
อร่อยขึ้น
ค่ะท่านทักษิณหาพูดเรื่องปราศัยวันนี้นิดนึงค่ะ ครั้งแรกเลยในรอบ สิบเจ็ดสิบแปดปีเออ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นไม่ได้ปราศัยมานานผิดผิดถูกถูกกระตุกกระตักนิดหน่อย
ค่ะ คืนนี้จะมีเวลาไปซ้อมไหมคะ
ไม่ซ้อมแล้วครับ
เพราะพรุ่งนี้ก็ปราศัยใหญ่เลย
เอาเอาสดสดไปเลย
ประทับใจอะไรบ้างคะวันนี้ได้มาเจอชาวอุดร
นี่ เอาเวลาไปปราศัยเนี่ยเราต้องเอาใจเราพูดกับคนฟัง
อืม
ดีที่สุด
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็สองเวสองเวที ก็จำเป็นนะนะเพราะมีเดือนละเจ็ดร้อยต้องหารายได้เพิ่มหน่อย
เห็นเห็นเมื่อกี้ขู่เรื่องของยาเสพติดอะค่ะท่านในรัฐบาลเตรียมจะมีนโยบายอะไรหรือว่าสืบทอดจากของท่านหรือเปล่าคะ
เปล่า ผมก็บอกให้รู้ว่าผมไม่ค่อยชอบคนค้ายา ผมกลับมาแล้วอย่ามาเห็นหน้ากันไม่ชอบ
เรื่อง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 นี้ที่ต้อง
ท่านคะเห็นพรรคเพื่อไทยมีสัมมนาท่านจะไปร่วมด้วยไหมอะคะ
ก็เขาเชิญเนี่ยนะเป็นนักวิชาการ ไปบรรยาย ให้ฟัง
อะไรคือความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สุดเท่าที่ท่านพบในรอบ
อืม
สิบแปด ไอ้ สิบเจ็ด ปีที่กลับมา
แย่ลง
อ่า ในลักษณะไหนคะท่าน
แย่ลงการเมืองการเมืองมันเอ่อ ไม่เข้มแข็งเท่าที่ควร
อืม
การเมืองการเมืองต้องเข้มแข็งกว่านี้ถึงจะแก้ปัญหาประเทศได้ชาติได้ดีกว่านี้
ท่านทักษิณคะขออนุญาตถามนิดนึงเรื่องประเด็นชั้น สิบสี่ เหมือนตอนนี้จะถูกขุดขึ้นมาพูด อีกครั้งหนึ่งท่านท่านท่านคิดยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ทางกรรมาธิการคุณรังสิมันต์โรมไป อะค่ะ
ไม่คิด
ครับขอบพระคุณ
ไม่คิดอะไร
มันมันจะเป็นประเด็นที่ทำให้เขาจม
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
จะไม่
สริตา เรืองจิต The Reporters รายงาน